พลันที่สสต้นสรวุฒิเนื่องจำนงตัดสินใจประกาศย้ายจากพรรคพลังประชารัฐมาซบพรรคเพื่อไทยทำให้บรรดาคอการเมืองจับจ้องสนามเลือกตั้งเขตสี่ชลบุรี เพราะถือว่าเป็นสนามเลือกตั้งที่ดุเดือดเผ็ดมัน เนื่องจากมีการแข่งขันกันมาถึงสามครั้งสามครา ระหว่างสสต้นกับสสเป้า จิรวุฒิสิงห์โตทอง อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคไทยรักไทย แต่การเลือกตั้งทั้งสามครั้งที่ผ่านมา สสต้นประสบชัยชนะ โดยสสเป้าจะอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยหรือพรรคเพื่อไทยมาตลอด แต่ครั้งนี้เป็นการกลับขั้วกัน สสต้นมาฝั่งประชาธิปไตย ส่วนสสเป้ามาอยู่กับฝั่งลุงตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สนามเลือกตั้งครั้งนี้ถือว่าไม่ธรรมดาและน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง หากมองย้อนอดีตจะพบว่าย่างก้าวของสสต้น เริ่มต้นด้วยการลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคประชาธิปัตย์ และสมัยต่อมาก็ลงในนามของพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่ง และล่าสุดได้ลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคพลังประชารัฐ และได้รับชัยชนะมาถึงสามครั้ง ส่วนผู้พ่ายแพ้ตกเป็นของสสเป้ามาตลอด แต่การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นเร็วๆนี้ สสเป้าถือว่าไม่ธรรมดา เพราะได้รับการทาบทามจากรัฐมนตรีเฮง สุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ภายหลังจากทราบข่าวว่าพรรคเพื่อไทยปฏิเสธไม่ให้ร่วมทีม ที่สำคัญบ้านใหญ่ชลบุรีก็ไม่ถูกกับสสเป้ามาช้านาน สมัยกำนันเปาะหรือนายสมชายขุนปลื้มยังมีชีวิตอยู่ ทำให้มีการปฏิเสธไม่ให้ร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยอย่างสิ้นเชิง ที่จะนำเอาสสเป้าเข้าไปร่วมทีม ประกอบกับมีตัวเลือกที่ดีกว่าคือสสต้น ซึ่งมีความสนิทชิดชอบกับบ้านใหญ่มายาวนาน รวมทั้งถือว่าสสต้นมีดีกรีเป็นสสมาถึงสามสมัยติดต่อกัน จึงได้มีการพิจารณาเป็นพิเศษ จนกระทั่งได้ตัดสินใจเลือกสสต้นมาร่วมงาน และลงสมัครรับเลือกตั้งสสในพื้นที่เขตสี่ชลบุรี ประกอบไปด้วย บ้านบึง บ่อทอง หนองใหญ่ และถือว่าเป็นพื้นที่เดิมของสสต้นกับสสเป้าอีกด้วย หากมาวัดในเรื่องของฐานคะแนนเสียง สสต้นจะมีไม้เด็ดคือนายสุรสิทธิ์นิธิวุฒิวรลักษณ์ อดีตสสในพื้นที่ชลบุรีหลายสมัย และมีฐานคะแนนที่บ้านบึงบ่อทองและหนองใหญ่เป็นอย่างดี เนื่องจากได้ลงพื้นที่หาเสียงและพบปะชาวบ้านมาโดยตลอด ที่สำคัญงานศพไม่เคยขาด และยังได้รับการขนานนามว่ามือเผาหมื่นศพ ถือว่าฐานคะแนนเสียงหนาแน่น ประกอบกับได้รับการสนับสนุนจากนายพฤทธิพงศ์สิงโตทอง น้องเนยซินยอริต้า หรือนางสาวลลิตาสิงโตทอง ซึ่งเป็นสจชลบุรี เขตพื้นที่อำเภอบ้านบึง และสจจังหวัดชลบุรี กลุ่มเรารักชลบุรี ทำให้มีเสียงสนับสนุนจากนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มเรารักชลบุรีอีกทางหนึ่งด้วย ถือว่าฐานคะแนนเสียงในเขตนี้ของสสต้นยังมีความเหนียวแน่น ส่วนทางด้านสสเป้าต้องยอมรับว่าลงสมัครรับเลือกตั้งสสมาแล้วหลายครั้งในนามของพรรคเพื่อไทย แต่ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากพื้นที่บ้านบึงบ่อทองหนองใหญ่ยังเป็นพื้นที่ของฝ่ายพันธมิตรหรือคนเสื้อเหลืองประกอบกับเกมการเมืองยังห่างชั้นกับสสต้นทำให้ความได้เปรียบตกไปอยู่กับสสต้น ส่งผลให้การเลือกตั้งทุกครั้งไม่ประสบความสำเร็จ แต่การเลือกตั้งครั้งนี้สสเป้าได้สวมเสื้อพรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติถือว่าไม่ธรรมดาที่สำคัญสสเป้ายอมรับว่าการหาเสียงอย่างง่ายกว่าแต่ก่อนอย่างมากมายเพราะอยู่ฝั่งพันธมิตรหลายคนให้การต้อนรับอย่างมากมายเมื่อลงหาเสียงในพื้นที่ส่งผลให้การหาเสียงมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นและแนวโน้มทางการเมืองดีขึ้นมากกว่าสมัยเมื่ออยู่กับพรรคเพื่อไทย อย่างไรก็ตามสนามเขตเลือกตั้งสี่ชลบุรียังเป็นความหวังของรัฐมนตรีเฮงที่สสเป้าจะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้จึงให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เช่นเช่นเดียวกับกลุ่มบ้านใหญ่ก็หวังว่าสสต้นจะได้รับชัยชนะเช่นเดียวกันจึงได้คว้าตัวมาลงสมัครรับเลือกตั้งสนามเลือกตั้งเขตสี่ชลบุรีบ้านบึงบ่อทองหนองใหญ่ถือว่าไม่ธรรมดา สำหรับสสเป้าหวังชัยชนะในครั้งนี้อย่างเต็มเปี่ยมถือว่าเป็นการลงสมัครสสครั้งสุดท้ายก่อนที่จะโบกมืออำลาวงการทางการเมืองและส่งไม้ต่อให้กับลูกๆที่จะต้องสานต่อการเมืองในตระกูลสิงโตทองต่อไป